วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ข้าพเจ้านาย Suvit Tarasak ep ที่สอง บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง หนึ่ง อเสวนาจะพารานัง ปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตะมัง สอง ปฏิรูปเทสวาโสจะ บุพเพจะกะบุญ กะตะบุญยตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตะมัง สาม พาหุสัจจันจะสินปัญจะวินโยจะสุสิ ขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตะมัง สี่ มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตาทารัสสะสังฆโห อนากุราจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตะมัง ห้า ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตะมัง หก อารตีวิรตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตะมัง เจ็ด คาละโวจะนิวาโตจะสันตุตถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตะมัง แปด ขันตีจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตะมัง เก้า ตะโปจะพรหมจริยัจจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตะมัง สิบ พุตตทัสรัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอัสโสกังวิระชังเขมังเอตัมมังคลมุตตะมัง สิบเอ็ด เอตาทิสานิกัตตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตะมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริตร ยังกิจจิวิตังอัตอิทธวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตถนะคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตา มนัสสาทัตเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะ รัฏฐามุทานิพุตติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุนานังนะวังนันทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกหวัสมิงเตขินะพีชาอวิลุหิฉันทานิพพันติทีรายะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสันสะนิจจังสัญญตาจะตะจาลิโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโลสหพรามุนา ชิตังอปะชิตังกิ กะยิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เตถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะลัมมะปะรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมา ตะกะเหตุมานะยะคาเหนะมาอาการะปะริวิตังเกนะมา ติตะทิทิ นิชนานักขัตติยามาภัทพรูปตายะมา สมะโนโนคะลูยะธาตุเมเห อัตตนาวะชาเนยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคะละหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนา อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปชาเหยาถะยะธาตุเหอัตตนาวะชาเนยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสัจ ตถาอิเมธัมมาสัมมันตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัญชวิหะเรยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตตมัปปมายุง ชรูปนีตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมะระเนเปขะมาโน ปุณณาปุญญานิกยิราธะสขาวหานิ อุปนียติชีวิตตมัปปมายัง ชรูปนีตัสสะนะสันตินานา เอตังพยังมะระเนเปขะมาโนโลกะมิสังปะชะเห สันติเปโข โยทะกาเยนะสังยะโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุณณัง ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโขวิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโขวิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนันตติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสะมัคโขวิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา ติ เอตทัตนาทัตยายะเมธาวีตังคันเหยะอ ปันนกัง พะหุงเวสนังยันติ ปันพตานิวาวนานิจะ อารา มะลุงขะ เจยานิมานุสาพะยะตันชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตะมังเนตังสรณมาคับมังสัพพทุกขาปะมุจจติ โยจะพุทธัจจะธัมมัจจะสังฆัจจะสรณังคะโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกะมังอริยัญจะ อัตถังหิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตะมังเอตังสรณมาคับมังสัพพทุกขาปะมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภันเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นัปปะ ติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังกุปังตังวิธามะนะ นุภะรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุงโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโก ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะลันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวพันเทกะรัตโตติสันโต อาจิขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัญจเวขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมะหิพยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมะหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโก หิ กัมมัฏฐายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหัง ปัญจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัมภสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิฐานคาถา หันทะมะยังปฏิฐานคาถาโยภานะมะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกะโรนเตทะวิหารมัทธะเล เถราจะมัตนานะวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุขลาสังโฆโหตุสมะโกวะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปาปุณเนยมายามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิฐานคาถา หันทะมะยังปฏิฐานคาถาโยภานามะเส ปุญญัสสิธานิกตัสสะ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ยานัญญานิกตานิเมจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนหนตุแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว สัตตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณไมหังมาตาปิตาทะโยมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิถาเมจาปะยะทิตถาวาที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอันเยมัตนัตตเวริโนและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติตะทันตินติโลกัสมิงและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเตกุมมาจตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจตุโวกาลามีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่สังสรันตาภวาภเวท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเทิน เยจิมังนัปปชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทะยุงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มะยาทินนานะปุญญานังเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายอนุโมทนาเหตุนาที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวราสุขชีวิโนอยู่เป็นสุขเสมอเทินเขมัปปะทัจจะปันโปตุแลจงถึงทางอันเกษมเทิน เตสาสาสีนาตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพลีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ